สวัสดีครับวันนี้ผมริ Motobigbike Thailand นะครับวันนี้เราอยู่กับน้องๆนะครับ น้องๆน้องตูนนะครับเห็นไหมนะ น้องตูนแล้วก็น้องชื่ออะไรนะ
ชื่อแซคครับแซคกับเกมฮะ
แคทกับเกม
แซคครับแซค
แซกกับเกมนะครับ
จากช่องสามสามแปดแปดนะพี่
สามสามแปดแปดนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ
ครับขอบคุณครับผม
เดี๋ยววันนี้เราไม่รู้จะไปบูธไหนก่อนนะครับเราเดินไปด้วยกันนะครับคนค่อนข้างน้อยนะครับวันนี้น้อยน้อยจนผมตกใจเพราะไม่เคย motorshow ที่แบบคนน้อยขนาดนี้ผมว่าจะมาออกคันนี้นะครับแต่ว่าเป็นชาติหน้านะครับ <laughs> ฟิล์มฟิล์มครับไม่ใช่รถนะครับอันนี้อันนี้เขาไม่ได้โชว์รถเขาโชว์ฟิล์มนะครับโอ้โหสวยมากเลยครับสแกนนะรู้สึกเข้าทุกบูธต้องสแกนทุกบูธนะครับตอนนี้เข้าครับต่อครับ นี่ครับสวัสดีครับ นี่ครับมาแล้วครับ Forza สามห้าศูนย์นะครับ
ตัวนี้คือยังไงครับ Touring Edition
ก็ข้างในของตัวเจ้า Forza สามห้าศูนย์นะครับ อันนี้ก็รู้สึกจะใส่หมวกน่าจะได้ ผมไม่แน่ใจว่าน่าจะได้ใบใหญ่ใบหนึ่งนะครับใบเล็กไม่รู้ตรงนี้จะได้หรือเปล่าเนาะ เข้าตัวเก่าแล้วก็มีร่องเก็บของตรงนี้นะครับ เอออันนี้มีที่จับค่อนข้างดูดีนะครับเป็นสีด้าน สีเทานะครับ ไฟท้ายจะเป็นตัว Full แอล อี ดี นะครับตัวนี้ เอ บี เอส หน้าหลังนะครับตัวนี้ นี่ครับ Forza สามห้าศูนย์ตัวนี้จะมีอยู่สี่สีนะครับสีดำสีน้ำเงินสีแดงดำแล้วก็สีน้ำเงินดำนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นสีขาวน้ำเงินนะครับ กุญแจตัวนี้ก็จะเป็นแบบ smart key นะครับตรงนี้ กดแล้วก็ปิดเปิดถังน้ำมันเปิดพวกเบาะเนาะ Info B นะครับแล้วก็มีปุ่มแต่ ไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแล้วก็มีปุ่ม ไฟติ๊บครับพวกนี้แล้วก็ไฟสูงไฟต่ำครับตรงนี้ปรับชิลไฟฟ้าขึ้นลงแล้วก็เป็น Info A ที่กระจกก็ ต้องบอกว่า ทำออกมาตรงนี้ก็กระจกดูดีพอสมควรครับด้านหน้านี้ออกแบบมาค่อนข้างสวยนะครับ หน้าตามันจะออกแบบดูเรียบร้อยสวยๆครับต้องบอกว่าตัวนี้จะมีสัญญาณไฟฉุกเฉินกระพริบนะครับเวลาเบรกกระทันหันครับสุดมากๆครับแล้วก็กระจกจะค่อนข้างดูหรูหรานิดนึงครับส่วนส่วนตัวเจ้าชิล windscreen ข้างหน้านะครับก็ จะปรับสูงได้ขึ้นได้จากเดิมอีกสูงอีกประมาณสี่สิบมิลลิเมตรนะครับช่วยลดแรงปะทะให้ขับได้ดียิ่งขึ้นนะครับตัวนี้จะปรับสูงได้กว่าเดิมนะครับตัวนี้เครื่องยนต์ตัวนี้จะเป็นสี่วาล์วนะครับสามร้อยสามสิบ cc ก็ทำให้กำลังขับเคลื่อนน่าจะแรงกว่าตัวเก่าพอสมควรนะครับด้วยเทคโนโลยี อี เอส พี ครับ แล้วก็ของ Honda ตัวนี้นะครับจะมีเทคโนโลยี เอช เอส ที ซี นะครับหรือ Honda Selectable Torque Control ตัวจับการหมุนควบคุมของล้อหลังนะครับก็จะเหมือนกับคล้ายๆ Traction Control แหละครับ เดี๋ยวเรามาดูหน้าจออันนี้กันนะครับ อืมหืมก็ เอ๊ะจอผมมืดไปหรือเปล่าก็ตัวนี้จะมี อุ้ยปรับชิวนี่ครับปรับชิว ปรับชิวลงโอ้ลงได้เยอะมากครับ ต้องบอกว่าขึ้นลงสูงมากครับตอนนี้ เอาเรื่องครับสนุกดี <laughs> อันนี้ก็เป็นปุ่มเปิดปิดตัวทีนะครับคิดว่าเดี๋ยวนะอ่านี่ครับ นี่ครับเปิดปิดแล้วก็ Info A นี่ก็จะมี ตัว elapsed จับเวลาด้วยด้วยนะครับแล้วก็มีอัตราการกินน้ำมันกี่กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ มี elapsed กับลิตร trip A trip B ครับ elapsed กับลิตร อ๋อมันจับแยกนะครับก็คือว่า trip A นะครับจะจับว่าวิ่งไปกี่โลแล้วก็ average อัตราการกินน้ำมันเท่าไหร่มีทั้งเป็นอ่าเนี่ยครับ average การกินน้ำมันแล้วก็การกินน้ำมันจริงๆ แล้วก็ elapsed time เป็นของ trip A แล้วก็ trip B ก็จะมี ระยะทางที่วิ่งแล้วก็ average การกินน้ำมันครับกับการกินน้ำมันปัจจุบันที่ไม่ใช่ average แล้วก็มี elapsed trip A trip B จับได้เยอะขึ้นนะครับตรงนี้ ส่วนอันนี้ครับ total ก็ก็คือขับทั้งหมดไปกี่โล แล้วก็เหลือขับได้อีกกี่โลครับเล้งแล้วก็อัตราการกินน้ำมันเท่าไหร่ มันย่อยพอสมควรนะครับ แล้วก็อุณหภูมิ ภายนอกนะครับยี่สิบสี่แล้วก็แบตเตอรี่มีบอกด้วยนะครับว่าเท่าไหร่แล้วก็มีเวลาบอกข้างบนจะเป็นความร้อนกับ น้ำมันปริมาณน้ำมันในเครื่องนะครับ ก็ถือว่า รายละเอียดค่อนข้างเยอะเหมือนกันนี่ก็จะเป็น Forza ตัวใหม่นะครับ
ไฟท้ายพี่
เออไฟท้ายเออเปิดไฟให้หน่อยดิ อ่าอันนี้ก็จะเป็นไฟท้ายนะครับลองเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาให้หน่อยครับ อ่าเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายครับไฟท้ายสว่างพอสมควรครับ ก็ถ้าเราเบาแสงก็จะประมาณนี้ครับ อ่ะเดี๋ยวไฟหน้าขอดูไฟหน้าแป๊บนึง ประมาณนี้ครับไฟเลี้ยว ไฟสูง อ๋อไฟสูงอยู่ข้างล่างนะครับโอเคปล่อยเลย แล้วไฟกระติบอ่ะติ๊บก็นี้ใช่ อ๋อไฟติ๊บก็อยู่ข้างล่างครับเออเป็นเหมือนปากตรงนี้นะครับ โอเคอ๋อเหมือนอันนี้เป็นสีสีดำนะครับ
ลองลองหาใน Google อ่ะมีร้านจะบอกว่า
สีดำจะประมาณนี้แล้วก็อันนี้จะเป็นสี
ไฟฟ้า
น้ำเงิน
ว่าตัวนี้มันปรับไฟฟ้าแล้วคน
สีกรมครับสีกรม น้องโอนไวมากครับ โหนี่พี่พยายามมาพามาเสียเงินใช่ไหมเนี่ย
จอง
เรียบร้อยแล้วเหรอเนี่ย
จองอยู่จองอยู่พี่จองอยู่
จองอยู่เหรอครับโอ้โห
อยากอยากได้มานานแล้ว
อยากได้มานานแล้วนะครับอันนี้คันไหนนะ
คัน Forza สีแดงพี่
อ๋อโอเคสวยสวยโอเค สีแดงนะครับ
อ่ะแล้วแล้ววันนี้มา
สีแดง
สอบถามได้นะคะ
เอ็กซ์ เอ ดี วี สีแดงครับ นี่ก็จะเป็นบูธ Honda นะครับ เอ็กซ์ เอ ดี วี นะครับ ก็ราคาจะประมาณนี้ครับ เก้าหมื่นแปดพันห้าร้อย นะครับ ก็ เจ้า Forza สามห้าศูนย์ ครับ ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสามพันห้าร้อย นะครับ
นี่อยู่กับพี่หลี
สวัสดีครับ
นี่พี่หลีตัวไบไทยแลนด์นะผม
เฮ้ อันนี้ถือไม้มา
ใช่
อันนี้น้องๆครับ สวัสดีครับ น้องๆ เอฟ ซี นี่เรียบร้อยแล้วนะครับ เบา เบาตัวเบาละ กระเป๋านี่เบาเลยไหมครับ ถามนิดนึงครับว่า ถูกใจ Forza ตอนไหน
ถูกถูกใจตรงที่แบบเก็บของได้เยอะอะไรพวกเนี้ยพี่แล้วก็นั่งสบายพวกนี้ก็เลยแบบชอบชอบแบบ
อืม
ตัวที่มันนั่งสบายเก็บของได้เยอะครับ
อ๋อ อันนี้คันแรกเลยปะที่
คันแรก
เอาเหรอ เขาเรียกว่าเกมเซนไวครับ <laughs> เฮ้ยอะ โห ตกใจมากครับน้อง ชอบไหมครับ อ้าวฝรั่งเหรอ Do you like it? Yeah <laughs> ไปเลยไปเลย นี่นะครับ Goldwing ฮึบดูนะครับเบื้องหลัง <laughs> ถ่ายหลักฐานไม่หมดแล้ว
ได้แล้วครับแล้ว
โหหน้าจออย่างล้ำอ่ะ F หก เอฟ เอ็ม คันนี้ราคาอยู่ที่หนึ่งล้านสามแสนสี่หมื่นนะครับ